เข้าวงมา ในระยะที่2ของฐานที่1ยกขึ้นมาแล้วตีโดนเหมือนกันแล้วติดด้วยครับผมโอ้โห ลูกนี้ ยกขึ้นมาโอ้โหแล้วใบสุดท้ายใส่ขาสั่งสอนเด็กไปหน่อยครับผมใบนี้โอ้โห สักครู่นะครับสักครู่นะครับ สักครู่นะครับสักครู่นะครับ โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนอีกรอบหนึ่งนะครับผมครับก็ตอนนี้คุณอยู่ในรายการเปตองชาติไทย shooting มรดกโลกนะครับผมนะคู่นี้ครับผมเป็นคู่ที่2นะครับผมในการแข่งขันในประเภท shooting นะครับคู่นี้เนี่ยจะเป็นคู่ระหว่าง น้องก้าวนะครับผมสุพรรณครับเจอกับผู้กำกับวิโรจน์วังวนครับผมนะ ก็เป็นคู่ที่2ในการแข่งขันในครั้งนี้ครับใครชนะเข้ารอบต่อไปใครแพ้ตกรอบเริ่มตีได้เลยครับผมโดยน้องก้าวสุพรรณนะฮะ โอ้โหวันนี้นี่ น้องก้าวบอกเลยว่าเจอของหนักแล้วครับผมบอกเลยนะเอาครับในระยะแรกของฐานที่1ครับน้องก้าว จุกขึ้นมาโอ้โห ตีโดนก่อนครับผมไปเลข เอาครับได้3แต้มไปก่อนครับผมน้องก้าวสุพรรณ โอ้โห เอาครับตีก่อนได้ก่อนครับผมน้องก้าว ได้1ตีก่อนครับได้3คะแนนครับผมในระยะที่1ของฐานที่1เอาครับเรามาดูผมใน ระยะที่1ของฐานที่1ของพุ่มกับวิโรจน์วังวนบ้างครับนี่ครับ จับฉลากมาเจอเด็กนะครับผมนะแล้วพุ่มกับนี่เป็นเจ้าถิ่นด้วยนะครับ สนามนี่ซ้อมทุกวันอยู่แล้วครับผมนะท่านพุ่มกับ เดี๋ยวรู้เรื่องครับผมนะว่าวันนี้พุ่มกับเนี่ยจะเป็นเจ้าถิ่นสั่งสอนเด็กน้อยหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูฮะ เข้ามาครับท่านกับวิโรจน์วังวนครับเข้าวงมา ลูกนี้ จุกมาโอ้โหโดนเหมือนกันครับผมนะทักทายเด็กไปก่อนครับใบแรก ตีตรงครับผมแต่ต่ำฮะใบนี้ ตึบโอ้โหเอาครับได้3แต้มในสนามไปครับท่านผู้กำกับวิโรจน์วังวน โอ้โหเอาครับก็ถือว่า ประเดิมกันได้สวยทั้งคู่ครับผมประเดิมลูกโดนทั้งสองคนเลย นะครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนละ1แชร์ฮะใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ด้วยครับผมนะ เอาครับเรามาดูครับผมน้องก้าว ลูกนี้ฮะเข้าวงมา ในระยะที่2ของฐานที่1ยกขึ้นมาแล้วตีโดนเหมือนกันแล้วติดด้วยครับผมโอ้โห อย่างนี้นี่น้องก้าวนี่มา แม่มาวัดใจเจ้าถิ่นหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โหผู้กำกับนี่เราต้องสั่งสอนเด็กแล้วนะครับอย่างนี้ โอ้โหเจอตีติดแล้วผมในระยะที่2ของฐานที่1ไม่ธรรมดาครับผมน้องก้าวสุพรรณนะเป็นลูกศิษย์ของทางด้าน ผมลืมชื่อโค้ชแล้วอ่ะเดี๋ยวผมรอครูยุทธครับนะเป็นศิษย์ของครูยุทธนะ โอ้โห อ่ะเรามาดูครับผมลูกนี้ ผมกลับครับเข้าวงมา ในระยะที่2ของฐานที่1ครับ จุก มาโอ้โหกะโด่งเหมือนจะกดติดเหมือนกันครับเน้นติดไปหน่อยครับผมกลับเข้าไปที่2เลยข้ามหัวไปยังไม่ได้แต้มครับผมตอนนี้สกอร์เลื่อนเป็น8-3อยู่ฮะ โอ้โห เอาครับผู้กำกับครับผมเราต้องสั่งสอนเด็กหน่อยครับนะเขามาเยือนเราเราต้องจัดให้เขาหน่อยนะครับผู้กำกับครับ เอาครับน้องก้าวก็ไม่สนใจแล้วเข้าวงมาในระยะที่3ของฐานที่1จุกขึ้นมาโอ้โหก้าวนี่โดนทุกระยะเลยครับตอนนี้3ระยะนี่โดน2ครับติด1โอ้โห11-3ครับผม เอาครับ ลืมกดภาพช้าทุกคน เอาครับตอนนี้ครับสกอร์11-3ครับ เรามาดูครับผมในระยะที่3ของท่านผู้กำกับบ้างครับ ท่านผู้กำกับวิโรจน์วังวนนะครับผมนะ นี่ผมมาเคยเล่นคู่ท่านด้วยท่านเป็นคนตีแม่นนะครับผู้กำกับเนี่ย วันนี้นี่จะมาสั่งสอนเด็กให้เราได้ดูหรือเปล่าครับหรือว่าจะเจอเด็กสั่งสอนไม่รู้ว่าวันนี้เข้ามา ลูกนี้ภูมิกับวิโรจน์วังวน จุก มาโอ้โหลายตรงแล้วครับผมแต่มันต่ำเนื้อใบนี้ ลายนี่ตรงเป็นไม้บรรทัดเลยครับผู้กำกับเข้าใบนี้ครับแต่มันต่ำไปเนื้อผมโอ้โห นิดเดียว เอาครับน้องก้าวสุพรรณครับตอนนี้ฮะสกอร์นำอยู่11-3ลูกนี้จะเข้ามาตีฮะ เข้าวงมา ลูกนี้ตีโดนรับ ตีโดนได้3ครับตีติดได้5ระยะสุดท้ายของฐานที่1จุกขึ้นมาโอ้โหแล้วติดไปอีก1ใบโอ้โห4ระยะติด2โดน2เป็น16เลยครับผมทุกคน โอ้โห น้องก้าว โอ้โหมาเหยียบถึงถิ่นท่านผู้กำกับแล้วมาตีติดผู้กำกับอย่างนี้ได้ยังไงครับเนี่ย ของจริงนะครับผู้กำกับครับผมระยะสุดท้าย ของฐานที่1ครับมีโอกาสตีตื้นได้เยอะครับผมนะมีอีกหลายสถานี เข้าวงมา ผู้กำกับวิโรจน์วังวนครับเข้าวงมาครับลูกนี้ ระยะสุดท้ายครับฐานที่หนึ่ง ลูกนี้ ยกขึ้นมาโอ้โหแล้วใบสุดท้ายใส่ขาสั่งสอนเด็กไปหน่อยครับผมใบนี้โอ้โห ดูแบบช้าครับผมลูกนี้ครับยกขึ้นมาครับ ปังโอ้โหแล้วติดเลยครับผมใบนี้ท่านผู้กำกับวิโรจน์วังวน